วันนี้คุณหมอจะมาอัปเดตเทคนิคการดึงหน้านะคะ ที่ฑิตาคลินิกว่าเรามีกี่เทคนิคนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ การดึงหน้าแบบแผลสั้นที่ฑิตาคลินิกของเรามีทั้งแบบการดึงบริเวณขมับหลายๆคนอาจจะเรียกว่า Foxy Eye หรือเป็นการดึงหางตา Foxy Eye หรือการดึงแบบแผลสั้นเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มความตึงบริเวณขมับ หรืออยากดึงหางคิ้วให้เชิดขึ้นนะคะ ส่วนเทคนิคที่2นะคะที่ฑิตาคลินิก มีล่าสุดเลยก็คือการดึงหน้าแบบ full face lift หรือ total face lift หรือ deep plane face lift นะคะ ที่ฑิตาคลินิกเองนะคะ ถ้าเป็นการดึงหน้าแบบแผลยาวนะคะ เราจะทำการผ่าตัดโดยศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะคะ ซึ่งเป็นทีมแพทย์ของฑิตาคลินิกเอง ซึ่งเราทำการดึงในเทคนิคที่เรียกว่า High Smash Face Lift นะคะ ก็คือเป็นการดึงในชั้นที่ ลึกที่สุดที่สามารถดึงได้ ก็คือเป็นชั้นที่ควบคุมการตึงหย่อนของใบหน้าของเรานะคะ การดึงหน้าแบบ Full Face Lift นะคะ ส่วนมากก็จะแนะนำในเคสที่อายุประมาณสัก 45 ขึ้นไปถึง 50-60 ปีก็ได้ หรือจะอายุมากกว่านั้นก็ได้ในเคสที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวร้ายแรงสำหรับใครที่ต้องการ แก้ไขปัญหาความหย่อนคล้อยของใบหน้าด้วยการผ่าตัดดึงหน้านะคะ สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้ฟรีทุกวันนะคะ แล้วเราก็จะทำการแบบ ประเมินสภาพร่างกายว่าควรเหมาะสมไหมเคสไหนเหมาะเคสไหนไม่เหมาะอีกทีนึงนะคะ